ครับสำหรับกระดูกสันหลังคนเรานะครับมีความสำคัญต่อร่างกายนะครับหลักๆเนี่ยแบ่งได้เป็นสองอย่างนะครับหนึ่งคือเป็นตัวสำคัญที่ทำให้โครงสร้างร่างกายของเราเนี่ยตั้งตรงกับพื้นนะครับซึ่งจะเป็นผลที่ทำให้การขยับเคลื่อนไหวเนี่ยต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับส่วนอันที่สำคัญรองลงมาและก็ไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของการที่มันมีหน้าที่ในการปกป้องเส้นประสาทและก็ไขสันหลังของคนเราครับ โดยปกตินะฮะโรคทางกระดูกสันหลังคนเราเนี่ยแบ่งได้หลาย ชนิดนะฮะจำแนกขึ้นอยู่กับว่าเราจะจำแนกกับ ส่วนไหนเป็นสำคัญนะฮะโดยมากมักจะเป็นในเรื่องของอายุนะครับถ้าในกรณีที่เป็นเด็กที่อายุน้อยนะครับสิ่งที่เราเจอได้บ่อยนะฮะในปัจจุบันพบได้ถึงร้อยละห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือการที่มีภาวะกระดูกสันหลังคดนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นในวัยทำงานนะครับสิ่งที่เจอได้ก็มักเป็นเรื่องของตัวหมอนรองกระดูกที่มีการเคลื่อนกดทับเส้นประสาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดพอเราสูงอายุไปสิ่งที่ตามมาก็คือความเสื่อมของร่างกายนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มักจะเกิดจากการที่มีการกดทับเส้นประสาทจากการเสื่อมของตัวกระดูกสันหลังครับ โดยปกติแล้วนะครับเราจะจำแนก กระดูกสันหลังคดเนี่ยออกไปตามวัยนะครับเจอได้ตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับจะเป็นในกลุ่มของเด็กที่เขาเรียกว่าเป็น infantile นะครับหรือว่าเด็กแต่กำเนิดนะฮะรองลงมาคือเด็กในช่วง toddler หรือว่าในวัยประถมนะครับสุดท้ายจะเจอในกลุ่มของเด็กวัยรุ่นนะครับช่วงอายุประมาณ สิบถึงสิบแปด ปีนะครับโดยที่ปกติแล้วนั้นเราจะแบ่งคร่าวๆออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือกลุ่มที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ยเจอได้บ่อยครับเจอได้ถึงร้อยละแปดสิบส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ทราบสาเหตุเนี่ยเจอได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งมักสัมพันธ์กับเรื่องของตัวเส้นประสาทที่มีปัญหาหรือว่าทางด้านของพันธุกรรมครับ อันนี้จะเป็นโมเดลนะครับที่ใช้อธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับกระดูกสันหลังของคนเรานะครับซึ่งโมเดลอันนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่มีกระดูกคดนะครับโดยมากเราจะแบ่งออกเป็นส่วนอกและก็ส่วนเอวนะครับจากโมเดลนี้เราจะเห็นว่ามันมีการคดทั้งสองส่วนนะฮะซึ่งผลที่ตามมาก็คือมันจะทำให้มีปัญหาเรื่องของโครงสร้างร่างกายที่ตามมานะครับ สำหรับอาการของกระดูกสันหลังคดนะครับ อาจจะแบ่งออกเป็นในช่วงของเด็กและก็ในช่วงของผู้ใหญ่นะครับสำหรับในเด็กเนี่ยมักจะไม่มีอาการแต่ว่าสิ่งที่ทำให้สังเกตได้ก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมลูกของเราเนี่ยมีไหล่สองข้างที่ไม่เท่ากันนะครับหรือว่ามีตัวสะโพกที่มันเอียงไม่เท่ากันนะครับในขณะที่ถ้าเกิดมีกระดูกสันหลังคดในวัยผู้ใหญ่เนี่ยมักจะมาด้วยเรื่องของอาการปวดหลังหรือว่ามีการกดเบียดเส้นประสาททำให้มีเสียวร้าวชาลงขาครับครับสำหรับ อี พี หน้านะครับเราจะไปดูกันว่าสำหรับสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะกระดูกสันหลังคดมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
MedPark Hospital, redefining healthcare.